ที่ที่เธอไปยืนตรงนั้นที่ที่ไกลกันเกินไขว่คว้า
ไอ้มาก ไอ้มาก
รีบไปเถอะไอ้มาก เดี๋ยวจะสาย
ข้าฝากพี่ดูแลนากด้วยนะ อย่าให้ใครมารังแกนากของข้าเด็ดขาด
เองไม่ต้องห่วง ข้าจะดูแลนากแทนเองเอง
ผู้ข้าสัญญา ว่าจะดูแลนากแทนเอง
สบายใจได้นะจ๊ะไม่ต้องห่วง
พี่มากต้องรักษาตัวให้ดีนะจ๊ะ
นากก็เหมือนกัน รักษาตัวให้ดีด้วย
ไปเถอะ
ไปแล้วจ้ะ
โชคดีนายมาก
พี่มากจ๋า ฉันจะรอพี่อยู่ที่เรือนหลังนี้นะจ๊ะ ถ้าพี่กลับมา พี่จะได้เห็นหน้าฉันกับลูกนะจ๊ะ
ตอนนี้เนี่ย หนีทหารทันไหมวะ
เฮ้ย
ถ้าเกิดพี่มากหนีทหารอะ พี่มากก็จะต้องติดคุกนะจ๊ะ
นานไหมวะ
เฮ้ย นี่คนกำลังจะเดินทางนะ แล้วกำลังจะไปเป็น พูดอะไรเนี่ยทีนี้มากก็กังวลเนี่ยเฮ้ย มาก เอ็งอย่าทำหน้าเศร้าแบบนี้สิ
พวกฉันเห็นแล้วไม่สบายใจ
ข้าเป็นห่วงนาก กำลังท้องกำลังไส้ ต้องอยู่เรือนเพียงลำพัง
ไอ้มาก เอ็งไม่ต้องห่วงหรอก มีไอ้มั่นและพวกข้าอยู่ทั้งคน รับรองเมียเอ็งไม่เป็นอะไรหรอก
พวกข้าจะหมั่นเทียวไปดูที่เรือนแม่นาก ขาดเหลืออะไรพวกข้าจะหาไว้ให้ เอ็งวางใจเถอะไว้มาก
แค่ปีเดียวเองไม่นานหรอก ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
เฮ้ย
คือฉันหมายถึงว่าถ้าเกิดไม่ตายซะก่อนเนี่ยก็จะได้กลับมาเจอหน้าลูกเมียไงจ๊ะ อุ้ย
ปากเสีย คนอะไรจะเดินหนาไกล พูดอะไรไม่เป็นมงคลเลย
เออฉันฉันขอโทษจ้ะ ฉันเผลอปากไปหน่อยอะ พี่มากอย่าโกรธนะ
นาก เองไม่ต้องห่วงนะ ไอ้มากไปเป็นทหารแค่ปีเดียว เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวพอเองคลอดลูก เองก็ไม่เหงาแล้ว
อยู่กับแม่ รอพ่อกลับมานะลูก
ข้าว่าเองไปพักเถอะ ถ้าเองมีอะไรให้ข้าช่วย เองบอกได้เลย เราเป็นญาติพี่น้องกัน ไม่ใช่คนอื่นคนไกล
ขอบใจนะจ๊ะพี่มั่น
จ้ะ
นาค นาค นาคจ๋า นาค
นาค
นาค ฉันมีข่าวดีจะมาบอก
อะไรหรือจ๊ะ
ป้าเงินให้ฉันสองคนมาชวนนาคกลับไปอยู่ที่เรือนด้วยกันจ้าจะได้มีคนช่วยดูแลท้องโตขนาดนี้อยู่คนเดียวจะลำบากเอานะนาค
นั่นน่ะสิ กลับไปอยู่เรือนป้าเงินชั่วคราวเถอะนะนาค รอทิดมากกลับมา แล้วค่อยย้ายกลับมาอยู่ดีไหม
ฉันฝากขอบใจป้าเงินด้วยนะจำปีลำจวน ฉันคงไปอยู่ที่เรือนป้าเงินไม่ได้จริงๆ
อ้าว ทำไมล่ะนาค
ฉันไม่อยากปล่อยให้เรือนร้างนะจ๊ะ อีกอย่างฉันอยากอยู่ดูแลเรือนรอพี่มากกลับมา แล้วฉันก็ไม่อยากให้เป็นภาระป้าเงินแกด้วย
ภาระอะไรกันล่ะนากป้าเงินแกเป็นคนสั่งให้ฉันสองคนนะมาชวนนากกลับไปอยู่กับแกเองนะไม่ใช่ว่าฉันสองคนจะพูดเองเออเองซะเมื่อไหร่
ใช่ไปอยู่ด้วยกันเถอะ
อืม
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะจ๊ะ ฉันมีลูกอยู่เป็นเพื่อนแล้ว
ไหมล่ะ ข้าว่าแล้วเชียวนางนาคเนี่ยมันดื้อจริงๆ
โอ้ยก็มันก็ห่วงเรือนมันนะป้า
สมบัติอะไรก็ไม่มีติดเรือนไม่รู้จะห่วงอะไรกันนักหนานะจ๊ะป้าฉันแล้วไม่เข้าใจไม่เข้าใจมันจริงๆเลยนะ
พวกเองสองคนไม่เคยมีผัว แล้วพวกเองจะเข้าใจได้ยังไงล่ะ
อ้าวแล้วป้าเคยมีผัวเหรอจ๊ะถึงได้เข้าใจ
เอาอีนี่
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ป้า แหมล้อเล่นป้า
โอ๊ย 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 ทำไมปวดแบบนี้ โอ๊ย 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 อย่าดิ้นสิลูก พ่อของลูกไม่อยู่ ลูกอย่าดื้อกับแม่นะลูกโอ๊ย โอ๊ย พี่มากจ๋า เมื่อไหร่พี่จะกลับมา นกเขาก็เอาลายเอ่ย ใครให้แม่กาฟัง แม่กาก็หลงรัก นึกว่าลูก ในอูทร คาบข้าวมา อ คาบเยื่อมาป้อน ปีกหางยังอ่อนเอ่ย นกกาเหว่าลายเอ่ย ใคร ให้แม่กาฟัง แม่กาก็หลงรัก นึกว่าลูกในอูทร
ไอ้นี่ไม่หลับไม่นอนเว้ย เพิ่งมีเมียใช่ไหมเองอ่ะ ข้าก็เหมือนกัน เมียข้าท้องได้สองเดือนแล้ว
ข้าชื่อมาก แต่เมียข้าท้องห้าเดือนแล้ว
ข้าหวังใจว่าข้าจะได้กลับเรือน ไปพบเมียกับลูกข้าอีก
ข้าก็คิดเหมือนกัน
นี่ก็ดึกมากแล้ว นอนเถอะ
พี่คิดถึงนากเหลือเกิน
ที่ที่เธอไปยืนตรงนั้นที่ที่ไกลกันเกินไขว่คว้า